คุณต้องเอาคำเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อครับยังไม่เห็นคนอื่นเป็นคู่แข่งครับเห็นเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ได้เห็นคนที่เรารักเสียใจครับพ่อแม่ครอบครัวเพื่อนคนที่เรารักไม่ชอบที่จะเห็นเขาเสียใจผลักดันตัวเองไปอีกครับอยากจะสู้ต่อไปเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะครับ
ครับ
สวัสดีครับธนกิจชลเลิศสกุลนะครับชื่อเล่นชื่อเซนอายุสิบห้าปีตอนนี้อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับม สี่กำลังจะขึ้นม ห้าครับ
หมาหรือแมวครับ
แมวครับ
ภูเขาทะเลครับ
ทะเลครับ
แม่เรียกเราว่าอะไรครับ
เซนครับ
สีที่ชอบครับ
ชอบสีที่ชอบชอบสีดำครับ
introvert หรือ extrovert ครับ
extrovert ครับ
ดูหนังหรือฟังเพลง
ฟังเพลงครับ
แนวเพลงที่ชอบ
ป๊อปครับ
เยอะหรือน้อย
เยอะครับ
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนครับ
ร้อนหรือหนาว
หนาวครับ ความสุขของผมก็คือการที่ทำอะไรกับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้เล่นเกมกับเพื่อนเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเหมือนแบบมิตรภาพต่อเพื่อนกันแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีความสุขอะไรประมาณนี้ใช่ครับ ชอบเต้นตั้งแต่ป สี่ ครับเริ่มจากเต้นเลยครับตอนนั้นผมอยู่ป สี่ ผมไม่ได้มีความคิดที่จะเต้นหรือว่าร้องเพลงอะไรเลยครับแต่ผมดันไปเห็นน้องกำลังเปิด เปิดดู iPad กำลังดู เอ็ม วี เพลงของวง Big Bang แล้วผมก็รู้สึกว่าผมพอผมไปดูผมก็เลยไปดูกับน้องผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยพี่ๆเขาเท่แล้วผมก็ชอบ G-Dragon อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเป็นแบบเขาก็เลยเริ่มจากการเต้นก่อนใช่ครับ
แล้วการร้องอะ
เริ่มมาตั้งแต่สมัยประมาณเริ่มเรียนประมาณม หนึ่ง ม สอง ครับ ผมมีที่เรียนเต้นอยู่ครับแล้วทีนี้ที่เรียนเต้นมันก็มีข้างๆเป็นโรงเรียนสอนดนตรีสอนร้องเพลงอะไรพวกนี้ครับผมก็เลย ไปเรียนเหมือนกันครับ
หลังจากเราเรียนการเต้นมาแล้วก็มาเรียนด้านการร้อง แล้วถ้าถ้าพี่ให้เลือกระหว่างการร้องกับการเต้น
อ่าครับ เอาจริงผมชอบทั้งสองแบบเลยครับที่แบบเราจะเป็นไอดอลเป็นศิลปินอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีทั้งสองอันอะไรเงี้ยครับก็แบบชอบก็ชอบทั้งคู่ครับเลือกไม่ได้จริง เริ่มรู้ตัวตั้งแต่สมัยประมาณแบบมมสามครับ เพราะแบบว่า ถึงผมจะแบบเริ่มอ่าเริ่มมาจากเริ่มจากการเต้นตอนนั้นผมไม่มีความคิดว่าผมจะได้เป็นผมเคยไปออดิชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ผ่านอะไรเงี้ยครับผ่านแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไปผมก็เลยรู้สึกว่า ตอนนั้นผมก็ได้แค่อยู่ในทีมเต้นก็พอผมได้ลองมาที่นี่ก็เข้ารอบยี่สิบคนก็ดีใจมากครับก็ไม่คิดว่าจะได้เข้าก็รู้สึกประทับใจมาก
อะไรที่ทำให้เราอยากอยากที่จะลองมันอีกรอบ
ผมรู้สึกว่าการที่เราแบบว่ามานั่งมานั่งท้อแท้อะไรเงี้ยมัน มันไม่ได้ส่งผลอะไรให้มันดีขึ้นครับ ผมอยากจะผลักดันตัวเองไปอีกครับอยากจะสู้ต่อไปเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะครับ การที่ได้เห็นคนที่เรารักเสียใจครับบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครอบครัวเป็นเพื่อนเป็น คนที่เรารักต่างๆผมก็แบบไม่ไม่ชอบที่จะเห็นเขาเสียใจแบบว่าร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ครับก็แบบไม่ชอบ ปกติผมไม่ได้เป็นคนแบบว่าขี้กังวลครับแบบไม่ได้มีอะไรกังวลไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับไปกดดันแบบสถานที่สถานการณ์จริงแต่ผมก็ไม่มีอะไรกังวลใจครับใช่
อืม ก็คืออยู่กับปัจจุบัน
อ่าอยู่กับปัจจุบัน กลัวจระเข้ครับ
อ้าวทำไมถึงกลัวจระเข้ครับ
มันน่ากลัวครับผมไม่ชอบอะไรที่แบบใต้น้ำอะไรเงี้ยบอกว่าไปว่ายน้ำที่ทะเลลึกๆอะไรเงี้ยผมก็แบบมันก็ไม่กล้าเพราะว่าผมกลัวว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง ผมต้องไปฝึกฝนให้มากกว่านี้ผมก็ ตั้งผมก็จะตั้งใจครับผมก็จะตั้งใจแล้วก็ทำให้กรรมการเห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาคอมเมนต์นะผมจะทำมันให้ได้ทำให้ตัวเองเดบิวต์หกคนให้ได้ครับ ห้าปีข้างหน้า ผมคิดว่าถ้าผมยังอยากมีความเป็นศิลปินอยู่ผมก็ คงจะได้เป็น คิดลองจินตนาการภาพตัวเองดูว่าตัวเองอยู่บนเวทีถือไมค์ร้องเพลงให้กับคน เป็นพันเป็นหมื่นคนดู
เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะ
เป็นพันเป็นหมื่นคนดูผมก็ทำตามที่เราแบบใฝ่ฝันไว้ได้ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับก็รู้สึกว่าตัวเองต้องได้เป็นครับ นอนครับ
อ่ะชอบนอน
ใช่ครับชอบนอนเพราะว่าแบบเป็นคนที่ง่วงมากครับเป็นคนชอบง่วงแค่อยู่บนเตียงอะไรก็หลับแล้วครับใช่ ไม่ค่อยชอบบัฟใครอะไรเงี้ยครับบอกว่าถ้าสมมติเรามีเพื่อนเราก็สามารถเป็นเพื่อนกับทุกคนได้ ผมผมไม่ชอบที่จะแบบว่าแบบเราเก่งเราเก่งกว่าคนอื่นแล้วเราก็แบบ
อ่า
ไปแอคใส่คนอื่นอะไรเงี้ยบอกว่าผมไม่ชอบอย่างนั้นเออเรามีมิตรภาพที่ดีกับทุกคนดีกว่าเราไม่เห็นคนอื่นเป็นคู่แข่งครับเห็นเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างงี้ ชอบหัวใจครับ
หัวใจอ่าไหนลองเล่าสิมันคือยังไง
ชอบหัวใจ ชอบหัวใจเพราะว่าแบบ ผมเป็นคนที่รักใครรักจริงครับ
อืมอันนี้ไม่ถึงรักเพื่อนรักครอบครัวรัก
ใช
คนร่อบตัว ก็คือเราเป็นคนจริงใจเหมือนกัน
ใช่ เป็นคนจริงใจครับผมก็เลยรู้สึกว่าชอบหัวใจตัวเองครับ อยากจะขอบคุณครอบครัวก่อนอย่างแรกก็คือขอบคุณครอบครัวที่คอย support ผมมาตลอดคอยผลักดันผมบอกว่าคอยให้กำลังใจผมมีวันที่ท้อแท้บ้างอะไรอย่างนี้เขาก็แบบช่วยผลักดันให้ผมสู้ต่อไปผมก็มีกำลังใจครับเพราะว่าครอบครัวครอบครัว support เป็นครอบครัวที่เป็น safe zone ที่ดีมากครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆเหมือนกันที่คอยให้กำลังใจครับคอยเชียร์แชร์นู่นแชร์นี่ให้อยู่ตลอดอะไรอย่างนี้ครับคอยมีมิตรภาพที่ดีก็อยากขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ส่วนคนที่กำลังจะเดินตามด้าน ไอดอลศิลปิน อยากจะเป็นไอดอลศิลปิน มีความฝัน ก็อยากจะขอให้ทุกคนสู้นะครับ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ครับ ถ้ามีใครมาสบประมาทคุณ คุณเป็นศิลปินไม่ได้หรอก เป็นไอดอลไม่ได้หรอก คุณอย่าไปฟังครับ คุณต้องเอาคำเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อครับ อย่าท้อแท้ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะเป็นได้ครับ แฟนคลับทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็อยากจะขอให้เชียร์เซนธนกิจหน่อยนะครับ TST ศูนย์หก ก็คอย support อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผมรักทุกคนมากๆครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้ามีใครมาสบประมาทคุณ คุณอย่าไปฟังครับ คุณต้องเอาคำเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อครับ อย่าท้อแท้ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะเป็นได้ครับ จะสู้ต่อไปเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะครับ